MED C M U Podcast. Fung for Health.
ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟัง for Health Podcast อยู่กับดิฉัน ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้ฟังทุกท่านคะ วันนี้เราจะนำเรื่องของโครงงานมหิดลค่ะ ที่ หก คณะวิทยาศาสตร์สุขภาพของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขาจัดขึ้น ในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ มาพูดคุยกับผู้ฟังค่ะ ให้น้องๆหลายๆคนที่กำลังฟังพอดแคสต์อยู่ได้มารู้จักค่ะว่าวันนี้เขามีอะไรที่พิเศษ โดยที่นักศึกษาแพทย์นะคะ ประธานโครงงานมหิดลจะมาพูดคุยกับเราค่ะ ขอต้อนรับนักศึกษาแพทย์กิตติพิษเตียงทวัฒน์นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ห้าค่ะ และยังเป็นประธานโครงงานมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นอยากให้น้องแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับผมนักศึกษาแพทย์กิติพิษเตียงทวัฒน์นะครับ นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ห้าครับ เป็นประธานของโครงงานมหิดลปี สองพันยี่สิบสาม ครับ
ค่ะ พอพูดถึงวันมหิดลนะคะ เราก็อยากจะให้ผู้ฟังหลายท่านที่กำลังมาเจอพอดแคสต์ตัวนี้ได้ทำความรู้จักกับวันมหิดลมากขึ้นค่ะ ก่อนอื่นให้น้องช่วยเล่าความสำคัญของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนให้พวกเราได้ทำความรู้จักหน่อยค่ะ
ได้ครับ ก็วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ หรือว่าวันมหิดลนะครับ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนกนะครับ หรือที่เรารู้จักกันก็คือเป็นพระบิดาแห่งวงการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยนั่นเองครับ
ค่ะ
ก็พระองค์ทรงเป็นผู้วางรากฐานนะครับ ให้กับทั้งการศึกษาด้านการแพทย์ การพยาบาล แล้วก็รวมถึงการสาธารณสุขของประเทศไทยด้วยครับ ทำให้อาเจริญพัฒนาก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศ แล้วก็เป็นประโยชน์มาจนถึงประชาชนในปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ ก็ในวงการแพทย์เราเนี่ยก็จะรู้จักพระองค์ท่านอย่างดีเลย
ใช่ครับ
พอน้องได้มาเป็นนักศึกษาแพทย์เราเองเนี่ยได้นำคำสอนใดของพระราชบิดามาใช้เป็นแนวทางในการเรียนแล้วก็ต้องเป็นแพทย์ในอนาคตบ้างคะ
สำหรับที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ ก็จะมีว่าขอให้ถือผลประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศจะตกมาแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ คือว่าอันนี้เป็นพระราชปณิธานที่พระองค์ท่านเคยประทานให้แก่นักเรียนทุนพระราชทานของท่านนะครับ
ค่ะ
ก็นอกจากที่ปณิธานนี้จะใช้กับการเป็นแพทย์แล้วนะครับ การใช้ชีวิตทั่วไปเนี่ยสามารถนำมาปรับใช้ได้ด้วย คือถ้าเรามองเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยเป็นที่หนึ่งไว้ก่อน เราทำดีกับคนอื่นอย่างเงี้ยครับ สุดท้ายแล้วความดีหรือความสุขทุกอย่างมันก็จะตกมากับตัวเราในท้ายที่สุดนั่นเองครับ
อืม ลึกซึ้งมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้น้องๆคนไหนที่กำลังฟังพอดแคสต์อยู่ แล้วก็ อาจจะยังไม่รู้จักพระราชบิดานะคะ วันนี้เราก็ได้ทำความรู้จักท่านสักเล็กน้อยหนึ่งแล้วนะคะ
ครับ
รวมถึงคำสอนที่นักศึกษาแพทย์เองอย่างขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะคะ อย่างตัวของน้องเกลือเองเนี่ยก็มีคำสอนของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นแนวทางในการที่เราเรียน และก็การที่เราจะเตรียมเป็นแพทย์ในอนาคตด้วยนะคะ
ใช่ครับ
พูดถึงโครงงานมหิดลค่ะ
ครับ
สำหรับกิจกรรมนี้นักศึกษาแพทย์เองเนี่ยเขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีหรือเปล่า แล้วเขาทำอะไรบ้าง จัดกิจกรรมนี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน รวมถึงระลึกถึงพระองค์ท่านอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ต้องเกริ่นกันว่าของทางโครงงานมหิดลนะครับจะเป็นโครงงานของนักศึกษา หก คณะวิทยาศาสตร์สุขภาพของทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับจะประกอบไปด้วยทั้งคณะแพทย์นะครับคณะทันตแพทย์
ค่ะ
คณะพยาบาล คณะเภสัช คณะเทคนิคการแพทย์ แล้วก็คณะสัตวแพทย์ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งโดยปกติแล้วทางโครงงานมหิดลก็จะจัดงานมหิดลขึ้นเป็นประจำในทุกๆปีอย่างเงี้ยครับซึ่งโดยเราจัดขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับรวมถึงเราจัดเนี่ยเพื่อเป็นการให้ความรู้แล้วก็บริการทางสุขภาพแก่ประชาชนรวมไปถึงเป็นการระดมเงินบริจาคสมทบทุนมูลนิธิของทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่จะจัดในปีนี้ค่ะ เราจัดขึ้นที่ไหน แล้วก็วันไหนบ้างคะ
ครับก็สำหรับในปีนี้นะครับงานของเราเป็น มหิดล Healthy Day สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะครับที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยงานจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาแล้วก็สิ้นสุดที่ สิบเจ็ดนาฬิกาของทั้งสองวันเลยนะครับ
ค่ะ
สามารถเข้าร่วมงานได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ
ใครที่อยู่ใกล้ๆหอประชุมมชใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องๆคนไหนที่อาจจะอยู่แถวๆตัวเมืองเชียงใหม่ หรืออาจจะลำพูนลำปางก็ได้นะ อยู่ที่ใจรักอยากจะมาจริงๆนะแล้วก็ขอต้อนรับน้องๆมาร่วมงานนะคะ
ใช่ครับ
ในกิจกรรมเนี่ยจะมีอะไรบ้างคะที่น่าสนใจค่ะ
ครับก็โดยกิจกรรมของเรานะครับจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามส่วนหลักๆด้วยกันนะครับในส่วนแรกนี่จะเป็นนิทรรศการของจากทั้งหกคณะวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับซึ่งในปีนี้เรามีทั้งหมดยี่สิบสามบูธด้วยกันเลยนะครับ
โอ้โห งานไม่ใหญ่แน่นะ <laughs> อันนี้คืองานใหญ่แล้วนะคะ
<laughs> งานใหญ่นะคะ
งานใหญ่เลยค่ะ ยี่สิบสาม บูธเลยนะคะ
ใช่ครับก็สำหรับ ยี่สิบสาม บูธนะครับก็สำหรับคณะแพทย์นะครับจะจัดเป็น บี แอล เอส Basic Life Support หรือเรียกง่ายๆก็คือการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นทักษะที่คิดว่าผู้คนส่วนใหญ่จะควรจะต้องมีไว้ติดตัวนะครับเนาะซึ่งเราก็จะมีการสอนแล้วก็ฝึกปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพนะครับแล้วก็รวมถึงการใช้เครื่อง เอ อี ดี ด้วยครับ
โอ้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย อันนี้ไม่ใช่แค่น้องๆที่จะมาได้นะ มาร่วมงานได้ คุณพ่อคุณแม่ก็มาได้นะ
ใช่ได้ครับทุกได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับสำหรับอันนี้นะครับรวมถึงอายังมีเป็นบูธชื่อว่าสืบสอบศพครับ
ค่ะ สืบสอบศพเอ๊ะเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ อันนี้จะเหมาะกับแนวสายที่อาจจะชอบแบบสืบสวนสอบสวนแนว feel โคนันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ
เราจะมาเรียนรู้เรื่องการจำแนกความแตกต่างของเพศจากกระดูกกัน รวมถึงการบอกได้ว่าบาดแผลแต่ละชนิดที่เราเห็นเนี่ยพอพอบอกได้ไหมว่าเกิดจากวัตถุแบบใดหรือลักษณะใดนั่นเองครับ
โอ้โฮ ฟังดูลึกลับมากเลย <chuckles> น่าค้นหามากๆ
ใช่
เราเหมือนมาสปอยนิดนึงนะคะว่าน้องๆคนไหนที่อยู่แถวจังหวัดเชียงใหม่อยู่ใกล้ๆนี้นะคะ
<laughs> มาสปอย
หรือใครที่ตั้งใจจะมาเดินทางจากต่างจังหวัดเนี่ยเราก็อยากให้มาร่วมกิจกรรม เพราะแค่ฟังสองหัวข้อมานี่ก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ
ตื่นเต้นแล้ว ครับ
เหมือนมันลึกกว่าการแพทย์ที่เราได้รู้กันอีก่นะมีการ
ใช ครับ
เอ๊ะ แผลแบบนี้อาจจะเป็นวัตถุไหนนะโอ้เหมือนที่เรา
แบบไหน เดี๋ยวเราต้องมาดูกันใช่
เหมือนที่เราอ่านนิยายหรือว่าดูในละครในหนังอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ นอกจากนี้มีกิจกรรมอะไรอีกคะ
ครับ ถ้าเป็นทางของคณะเภสัชนะครับ โดยคณะเภสัชนี้บอกเลยว่าใครที่อยากลองมาทำเวิร์กช็อปพร้อมกับได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะครับ ต้องไม่พลาดของเภสัชนะครับ เพราะเขาจะมีการให้ได้ลองทำแป้งฝุ่น
อืม อา ค่ะ
ครับ แป้งฝุ่นที่เราใช้ทาหน้าหรือว่าทาตัวเนี่ยครับ ก็มีให้ได้ลองทำเหมือนกัน
มางานฟรีแต่ว่าได้ของกลับไปด้วยแล้วเราจะได้ทำแป้ง
ได้ของติดมือด้วย
แป้งฝุ่น
ใช่ครับ
ที่เหมาะกับผิวของเราเนี่ยกลับไปด้วย
ใช่ รวมถึงยาดมนะครับ อันนี้อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับใครหลายๆคนใช่ครับ
ยุคนี้ต้องมีนะคะหลายวัยเลยต้องมีนะคะ
ก็ให้ลองมาทำยาดมโดยเลือกสมุนไพรที่เราอาจจะชอบกลิ่นไหนเป็นพิเศษหรืออยากได้สรรพคุณของสมุนไพรใดเราเลือกจัดสรรได้เองเลย
อืมค่ะ ของทางเภสัชเองก็น่าสนใจมากๆเพราะว่า
ใช่ครับ
หอมของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีก
ใช่
เพราะฉะนั้นมาในงานเนี่ยหลากหลายมากๆเลยนะคะ
เรา ครับ ส่วนทางสัตตะนะครับ อันนี้จะเหมาะสำหรับสายคนรักน้องหมารักน้องแมว
ค่ะ สัตวแพทย์ใช่ไหมค่ะ
ใช่ครับของสัตวแพทย์ด้วยกันคือเราจะมีบริการห้องตรวจสุขภาพสัตว์นะครับ โดยต้องบอกก่อนว่าอันนี้เราจะให้บริการเฉพาะสำหรับน้องสุนัขกับน้องแมวเท่านั้นนะครับเนาะ
อ๋อ ถ้าเอาตัวอื่นมานี่ <chuckles> ค่ะ
ตัวอื่นอันนี้ยังไม่ให้บริการไม่ได้นะครับ ก็สำหรับใครที่มีน้องหมาน้องแมวอยู่ที่บ้านนะครับ เรามีบริการตรวจสุขภาพสัตว์ฟรีนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าฟรีเลย
โอ้โฮ
ครับ โดยเราจะมีให้ทั้งตรวจสุขภาพเบื้องต้น รวมถึงอาจจะมีฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีการให้ยาถ่ายพยาธิ รวมถึงให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ แล้วก็การดูแลสัตว์เลี้ยงนะครับ
อืม
ใครที่สนใจนะครับ ต้องบอกก่อนว่าห้องตรวจสุขภาพสัตว์เราเปิดค่อนข้างจำกัดนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ก่อนนะครับที่
อืม ต้องลงทะเบียนออนไลน์ไปก่อนนะคะ
ออนไลน์ครับโดยเข้าไปได้ที่ทางเพจ Facebook ของโครงงานมหิดลมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เลยครับ
โครงงานมหิดล มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ใช่ครับ
พิมพ์ใน Facebook ได้เลย แล้วก็จะพบกับทางเพจนะคะสามารถ
ใช่ครับ ใช่ครับ
inbox
ลงทะเบียนทางจะมีโปสเตอร์ครับเป็นคิว
ลงทะเบียนได้ อ๋อค่ะ
อาร์ Code ให้ลงทะเบียนไว้ก่อนได้เลยครับ
ก็จะมี คิว อาร์ Code ขึ้น จากนั้นเราก็ลงทะเบียนเลย เพื่อที่จะ
ใช่ครับ
มั่นใจว่าวันนั้นเราพาสัตว์เลี้ยงของเรามาแล้ว
มาได้แน่นอนครับ
น้องได้คิวแน่นอนในการตรวจนะคะ
ใช่ครับของสัตวแพทย์ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ครับ
อ๋อค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้
ยังมีโชว์แบบสำหรับใครที่อาจจะแบบไม่ได้ชื่นชอบกับน้องหมาน้องแมวแต่ชื่นชอบในสัตว์ที่แปลกๆเนี่ยครับ เรามีโชว์ Exotic Pet ให้ดูนะครับ
อืม
เป็นสัตว์แปลกสัตว์พิเศษ แต่ว่าถ้า ขอบอกว่าถ้าใครสนใจว่าสงสัยว่าอยากเป็นสัตว์เป็นสัตว์อะไรเนี่ยให้ต้องมาดูในงานเราเองนะครับ
อันนี้เรายังไม่เฉลยนะคะ
เรายังไม่เฉลยครับ
โอ๊ยน่าสนใจอีกแล้วนะคะ เชื่อว่าผู้ฟังเนี่ยต้อง เอ๊ะ ตรงนี้นี่แหละ ฉันจะต้องไปรู้ให้ได้ว่าเป็นตัวอะไรที่แบบเป็นสัตว์แปลกๆค่ะ
ใช่ ใช่เรามาดูกันในงานนะครับ
ค่ะ
ครับ ต่อไปเป็นของคณะพยาบาลนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องการทำแผลแล้วก็ดูแลแผลเบื้องต้นนะครับ
อื ม ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่คิดว่าน่าจะได้ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแน่นอน แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่บางคนอาจจะยังทำผิดวิธีอยู่
จริงค่ะ จริงค่ะ
อันนี้เราอาจจะมาเรียนรู้สิ่งที่ถูกในงานได้
ได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะคะ
ได้จริงๆครับ
เราคิดว่าอาจจะเหมาะกับน้องๆเท่านั้น แต่พอมาฟัง โอ้ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติพี่น้องเนี่ยพากันไปได้หมดเลยใครสนใจในบูธไหนกิจกรรมไหนก็กระจายกันไปนะคะ
ใช่
เรื่องของการทำแผลเอง เราอาจจะทำมาผิดๆก็ได้ที่ผ่านมานะคะ
ใช่บางทีเราไม่รู้นะครับนะ ต่อไปเป็นของคณะทันตแพทย์นะครับ อันนี้เราจะมาให้ดูอุปกรณ์ของทางทันตกรรมว่าการที่เราไปคลินิกหมอฟันครั้งหนึ่งเขามีอุปกรณ์ที่เรามาทำฟันเนี่ยมีอุปกรณ์เครื่องมืออะไรบ้างนะครับ
อืมค่ะ
รวมไปถึงเราจะมาดูวิวัฒนาการของการแปรงฟันกันตั้งแต่ เอ๊ะ คนเราเริ่มแปรงฟันกันยังไง
อา
จนมาถึงแปรงฟันในปัจจุบัน
และที่แปรงอยู่ถูกหรือเปล่ายังไม่รู้เลย <chuckles>
ใช่ เราจะมาเรียนรู้กันในซูมนี้ได้นะคะ
โอ๊ย ดี มากๆเลยนะคะ เป็นเสาร์อาทิตย์ที่มีคุณค่ามากๆ ถ้าเกิดเราได้มาที่งานโครงงานมหิดลของน้องๆ หก คณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
ได้ใช่ไหม
ที่จัดขึ้น
ครับ ส่วนคณะสุดท้ายของคณะเทคนิคการแพทย์ครับ ต้องบอกว่าอันนี้มีกิจกรรมเยอะมากมายเลยครับ
ค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่ Bloody Factory นะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเลือดครับการเก็บเลือด
อืม
ว่าบางครั้งที่เรา
ค่ะ
เอ๊ะ เรามาเจาะเลือดเนี่ย เขาเก็บเลือดเราไปตรวจอะไรกัน
ใช่ เราก็อาจจะไม่เคยรู้ว่า
เราก็เรียนรู้รู้ เราได้ฟังแต่ผลว่าผลเลือดปกติ แต่แล้วจริงๆเขาเก็บเราไปตรวจอะไร
อ
หรือว่าขั้นตอนในการเจาะเลือดนั้น
ืม
เอ๊ะ เขาเจาะกันยังไงนะ ที่เราเจาะกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงเราจะไปดูเรื่องของชื่อบูธว่า Tiny Treasure นะครับ อันนี้เราจะให้ไปดูเชื้อจุลินทรีย์ในโยเกิร์ต ว่าที่เขาบอกว่าจุลินทรีย์มันมีประโยชน์เนี่ย
อืม
ตามโยเกิร์ตต่างๆ เอ๊ะ หน้าตามันเป็นยังไง แล้วประโยชน์มันมีจริงตามที่เขาบอกจริงหรือเปล่า
โอ้โฮ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ รวมไปถึงเรื่องของ Office Syndrome ซึ่งเชื่อว่าโรคที่ฮอตฮิตกันในช่วงนี้เลย
ฮิตแน่ๆ ตรงประโยคนี้ Office Syndrome เนาะ เราเชื่อว่ายิ่งมีช่วง work from home มาเนี่ย ไม่ต้องไปออฟฟิศค่ะ เราแทบจะติดจอแล้วก็ไม่รู้เลยว่าการทำงานปัจจุบันของเราเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า
ใช่
ท่าทางที่เรานั่งจอคอมพิวเตอร์หรือระยะห่างอะไรมันเหมาะสมไหม มีผลถึงสายตากระดูก โอ้ ตรงนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เราสามารถพาคนที่เรารักเนี่ยมาเอาข้อมูลตรงนี้ได้ค่ะ
รวมไปถึง Office Syndrome เรายังจะสอนวิธีบริหารร่างกายด้วยถ้าเรามีอาการขึ้นมา
อื
ช่วยบรรเทาอาการได้เบื้องต้นด้วยนะครับ
ม ค่ะ
ครับ รวมไปถึงเรื่องของการเมื่อเรามีอาการปวดนะครับ ส่วนใหญ่เชื่อว่าหลายๆคนจะต้องมีการลองมาประคบร้อน
อืมค่ะ
หรือถ้าฟกช้ำเราจะมีการประคบร้อนหรือประคบเย็น อันนี้ มีหลายคนสับสนอยู่เชื่อว่าหลายคนที่ฟังก็ยังสับสนอยู่
สับสน <chuckles> ใช่ๆ
เอ๊ะ เราจะประคบร้อนหรือประคบเย็นเมื่อไหร่ดี
อา เกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้น เอาร้อนหรือเย็นก่อนดีใช่ไหม
ใช่
ในงานเขาก็มี
ในงานจะมีบอกให้ใช่ครับ
สอนมีบอกด้วย
วิธีที่ถูกต้องเลย
ค่ะ
อีกสองอันสุดท้ายนะครับ อันแรกจะเป็นเรื่องรังสีในชีวิตประจำวัน ในวันหนึ่งเนี่ยครับ เราสามารถเจอรังสีอะไรได้บ้างที่เราจะต้องเจอนะครับ รวมไปถึงว่า อ่า หลายๆคนอาจจะเคยลองได้ไปมีประสบการณ์เคยเข้ารับการถ่ายภาพเอ็กซเรย์มา หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าการที่เราจะต้องไปถ่ายเอ็กซเรย์เราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรก่อนไปถ่ายภาพนั้นบ้าง
ค่ะ เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะสงสัยมานานแล้ว
ใส่
แต่ไม่รู้ไปถามใคร
ใช่
หรือว่าบางทีไปตรวจที่โรงพยาบาลก็ไม่มีใครมีเวลามาให้ใช่ไม่มีเวลาที่จะต้องตอบด้วยความที่หน้าที่ตรงนั้นนะคะ
ไม่กล้าไม่กล้าถามด้วยบางที
เราจะมาอยากเป็นหนูจำไม <chuckles> ก็ไม่ได้ใช่ไหม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ยเขาจะมีเฉลยให้กับผู้ฟังทุกท่านเลยค่ะ ไปที่งานนี้รับรองสิ่งที่อยากจะรู้นะคะ หกคณะวิทยาศาสตร์มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
ครับ รวมถึงนอกจากนี้นะครับ เรายังมีเป็นการแข่งขันตอบปัญหาครับเป็นการแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ของนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายจากทั่วประเทศเลยนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ ก็คือทั่วประเทศเนี่ยมาแข่งขันในงานนี้
ใช่ครับต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันที่ตื่นเต้นแล้วก็พูดเลยว่าเข้มข้นมาก
อือ ฮึค่ะ ก็คือเด็กสายวิทย์เนี่ยที่เรารู้กันนะ เขาก็เรียนทางสายวิทย์เหมือนกันหมดทุกโรงเรียนแต่มาที่งานนี้เขาก็จะเอาแนวคำถามด้านสายวิทย์มาแข่งขันกันอย่างนี้เหรอคะ
ๆใช่ครับ ใช่ แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นวิทย์ที่อาจจะเกี่ยวกับการแพทย์ขึ้นมานิดนึงเพื่อให้เข้ากับ
อ๋อวิทย์การแพทย์
งานของเรานะครับ
ค่ะ แค่วิทย์ก็ว่ายากแล้วนะ เจอคำว่าวิทย์การแพทย์เข้าไป
เป็นแพทย์
เป็นไฮไลท์สำหรับน้องๆที่เรียนสายวิทย์ แล้วก็มีความสนใจในเรื่องของทางการแพทย์ด้วยนะคะ
ครับ นอกจากนี้เรายังมีการบรรยายพิเศษนะครับเนาะในหัวข้อ อ่า รู้จักและเข้าใจการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจของวัยรุ่นนะครับ
อ
งานืนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์อัศวินนาคพงษ์พันธ์นะครับ
ม
เป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นมาให้การบรรยายนะครับซึ่งจะมีในวันเฉพาะวันที่
โอ้โฮ
ยี่สิบสาม นะครับ เฉพาะวันแรกของงานช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ จนถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเท่านั้นนะครับ
ช่วงบ่ายใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่คะ
ใช่ครับ
ตรงนี้น่าสนใจมากๆเลย ท่านไหนที่ฟังพอดแคสต์อยู่นะคะ เตรียมเลยค่ะ วางแผนวันที่ ยี่สิบสาม เลย อยากจะให้มาพูดคุยมาพบกับจิตแพทย์นะ การพบจิตแพทย์เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะ ท่านจะนำแนวทางทุกอย่างที่ท่านเรียนมาแล้วก็ประสบการณ์โดยตรงเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังค่ะ มีอะไรที่สงสัยในเรื่องที่ลูกๆเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นแล้วเอ๊ะเราจะต้องยังไงดี
ใช่ครับ
มีคำถามในใจนะคะ โน้ตมาเลยค่ะ เราจะได้พบกับจิตแพทย์ตัวเป็นๆเลยนะคะ วันนั้น
เพื่ออยากถามอะไรสามารถถามได้ในณช่วงนั้นได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้เรายังมีการแสดงสุดพิเศษนะครับ อย่างแรกเลยจะมีเป็นการแสดงดนตรีนะครับ จากโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือนะครับ ชื่อว่าโรงเรียนสอนคนตาบอดในพระราชินูปถัมภ์ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราจะมีน้องๆมาเล่นดนตรีให้ฟังนะครับ
ค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ จนถึง สิบสองนาฬิกาครับ
อื ไม่ได้มีแต่ความเครียดเท่านั้นนะ เราคิดว่าอุ๊ยมางานนี้จะต้องเจอแต่ทางการเรียนเท่านั้นหรือเปล่า ไม่ค่ะ เรามีความบันเทิงด้วย
ใช่ครับแล้วนอกจากนี้เรายังมีการแสดงทั้ง
ค่ะ
cover dance นะครับ แล้วก็ folk song เพลงเพราะๆนะครับ ให้คนในงานได้ฟังกันด้วยทั้งสองวันเลยครับ
อืมน่าสนใจมากๆค่ะ กิจกรรมก็ครบถ้วนประมาณนี้เลยนะคะ เรามาเกริ่นให้กับผู้ฟังเนี่ยได้เหมือนเป็นน้ำจิ้มก่อนนะ
ใช่
ว่าเอ้ยเราจะไปในบูธไหนดีตั้ง ยี่สิบสาม บูธ
ยี่สิบสาม บูธเลย
ยี่สิบสาม บูธเลยนะ เราก็อาจจะได้ยินวันนี้แล้วก็โน้ตไว้นะคะ ไปที่งานก็จะได้เดินไปถูก หรือว่าพาคุณพ่อคุณแม่ไปเนี่ย เริ่มจากบูธไหนอะไรที่น่าสนใจนะคะ เป็นสองวันที่มีคุณค่ามากๆเลยนะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านเลยค่ะ เราทิ้งท้ายกันอีกนิดนึงค่ะ น้องเกลือคะ อยากให้น้องเกลือช่วยให้กำลังใจกับน้องๆที่มาฟังพอดแคสต์ตัวนี้ แล้วเขากำลังเรียนอยู่ กำลังอยู่ในสายวิทย์เลย แล้วก็มีความตั้งใจมากๆว่าอยากเป็นนักศึกษาแพทย์ของมช.แต่ว่ามันจะยากเกินไปหรือเปล่า ผ่านมาเจอแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ตอนนี้หมดกำลังใจพอดีเลย หรือว่าทางการแพทย์จะไม่ใช่เราหรือเปล่า อยากให้น้องเกลือช่วยพูดกับน้องๆกำลังอยู่ในช่วงม.ปลายค่ะ ฟังพอดแคสต์ของเราอยู่ค่ะ
ครับ ก็อยากจะให้น้องๆมัธยมทุกคนนะครับเนาะที่สนใจอยากเข้ามาเป็นอยู่ในทางด้านสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นแค่แพทย์ก็ได้ครับเนาะทั้งหกคณะวิชาสุขภาพเลย ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องๆอาจจะลองค้นหาตัวเองว่าอาจจะมาในงานนี้ก็ได้ครับว่าใช่งานใช่ใช่ทางของตัวเองหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าคิดว่าใช่ก็ให้น้องๆเป็นกำลังใจให้น้องตั้งใจอ่านหนังสือนะครับเนาะตั้งใจเรียนในช่วงมัธยมปลาย แล้วก็ฮึดสู้อีกนิดนึงก็คิดว่าได้เจอกันในรั้วมชนี้แน่นอนครับ
ในรั้วมช.ก็พร้อมต้อนรับน้องๆอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้โชคดีมากๆค่ะที่เราได้มาพูดคุยกัน ต้องขอบคุณน้องเกลือมากๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ ไปร่วมงาน มหิดล Healthy Day นะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
MED C M U Podcast. Fung for Health.
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา